เออเนี่ยถ่าย
อ้าว ยายอันนี้เปลี่ยนคนป้อนข้าวค่ะอืม อีกคนหมดโปรแล้วอีกคนหมดโปร อีกคนหมดโปรแล้ววันนี้ค่ะ โอ้ เออ อีกคนนึงหมดโปร อืม แต่ละมื้อแต่ละเดย์ ปวดสมอง <laughs> เออ อืม <laughs> อืม ยายสารหม่ำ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 ยายสารเหอ อืม ใครให้กินก็ไม่กินใครให้กินก็ไม่กินลูกเขยให้กินก็ไม่กิน ลูกสาวให้กินก็ไม่กิน แป้งให้กินวันนี้คุณหลานให้กินก็ไม่กิน ไม่ทาน ต้องเจอต้องเจอคุณแนน ต้องเจอแนน กินเฉย ซดน้ำซุปอีกต่างหากหมูทอดค่ะวันนี้หมูทอด อร่อยอร่อยแซ่บๆค่ะ อืม ตียุงยุงเยอะเอาที่ช็อตยังไงลูกไปไล่ช็อตสิน่ะ อ้าวอ้าว อย่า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 นะอย่านะวันนี้วันนี้ไม่เอาเธอแล้วนะ วันนี้ฉันไม่เอาเธอนะจ๊ะอย่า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  อืม อืม <laughs> โน่โน่ให้กันนุยเลียว <laughs> เออ เป็นไงอารมณ์เนี่ยอืม โอ้เกินไปแล้วเกิน <laughs> อย่างเงี้ยแหละวันนั้นน่ะสาดน้ำใส่แม่เนี่ยอืมเออ
เหรอ น้ำซุปอ่ะนะ
ไม่น้ำกินสาดมาใส่แม่ อืม
แหนจับถ้วยน้ำซุปสิ
เออ อืม อืม เป็นไง
จู
เออ
นี่เมื่อกี้เขาเต้นอย่างนี้ไง
<laughs> โดนคุณหลานแกล้งค่ะ
ยาย
โดนคุณหลานแกล้งค่ะ <laughs> อืม เหรอ เหรอคุณยาย
เด้งหมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้ง <laughs> เหยื่อตะเตรก <laughs> สันยิกยิกนั่นเป็นไงอืมหมูเด้งหมูเด้งยายสารหม่ำหม่ำอ้ายายสารหม่ำหม่ำ <laughs> นั่นนะจะมาตีแป้งแล้วนะเอาแป้งลบแล้ว <laughs> ยายสารจะมาตีแป้งแล้วเอาแล้วลบลบ ช่วยไม่ได้แล้วนะ อ้าวอ้าว no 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 อื โอ้จะเคลี้ยงไงแป้งอย่าเดี๋ยวกินข้าวอ่ะอืม
ยาย ยาย จะหมดแล้ว
อืม โอ้เก่งมาก
กินด้วยโมโหด้วย
เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนพิธีแล้วค่ะให้ตังค์ไม่เอาแล้วค่ะต้องแย่ให้โมโหถึงจะกินข้าวโอ้แต่ละมื้อแต่ละเดย์ แต่ก่อนต้องเมียนประเมียนประ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเมียนประแล้วต้องแย่ให้โมโหถึงจะกิน อืม
ยาย
<laughs>
ยาย
สวัสดีค่ะ <laughs> ยายสวัสดีค่ะยายสารมัมมัม <laughs> หมดไหมข้าวแนน
หมด
ไอ้ยะ
เมื่อกี้เหลือหน่อยเดียว
อืม
น้ำซุปหมดยังจะได้เดินไป
<laughs> เสียเอาน้ำซุปสาด <laughs> โอ้ย อืม เดี๋ยวสำลักอืม เออ เออเดือดหรือยัง โอ้โห แน่นอนมากเลยคุณยายนี่ ที่สุดของที่สุด อืม แม่แม่ แม่แม่ขอตังแม่แม่ขอตัง เก่งตบมือหน่อย เออ bye bye สิ bye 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 สวัสดีค่ะอิ่มแล้วค่ะบอกดิสวัสดีค่ะอิ่มแล้วค่ะ โอเคโอเคเอ้ยยาย bye bye เป็นไงสวัสดีค่ะโอเคโอเค <laughs>